สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังเสียงประเทศไทยนะคะ สัปดาห์นี้แฟงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งค้าขายอาหารทะเลทั้งสดและแปรรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ และจุดนี้ที่แฟงยืนอยู่ คุณผู้ชมจะได้เห็นแม่น้ำท่าจีนของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ มาที่นี่แน่นอนว่าจะได้เห็นความคึกคักของการทำประมง แพปลา ตลาดอาหารทะเล รวมไปถึงอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล แล้วก็อาหารทะเลแช่แข็งนะคะ ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ นอกจากวันนี้คนทำประมงที่นี่จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งไปกระทบภาพรวมของเศรษฐกิจนะคะ วันนี้พวกเขายังเผชิญกับปัญหาราคาน้ำมันแพง แรงงานที่ขาดแคลนค่ะ รวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นนะคะ ลูกประมงชาวสมุทรสาครและคนในอุตสาหกรรมประมงจะไปต่อกันอย่างไร ชวนฟังเสียงประเทศไทยวันนี้ค่ะ
เรือประมงส่วนมากทุกวันนี้ประสบภาวะขาดทุน เพราะแรงงานคนหนึ่งฝ่าจะทำถูกกฎหมายค่าใช้จ่ายสูงมาก
ถ้าเรือประมงลากน้อยลง สินค้าที่มาขายที่ตลาดในไทยเราก็น้อยลง รายได้ก็ลดลง แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยยังคงเหมือนเดิม
วันนี้ต้นทุนของปลาไทยเราจับเป็นทางปริมาณไม่ได้จับในเชิงคุณภาพ ถ้ามีเรือที่มีคุณภาพจับคัดแยกมามันก็ต่ำกว่าในราคาที่นำเข้า
เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีโควิดนะขายกันดีมากยิ่งเสาร์อาทิตย์นะยิ่งคนเยอะใหญ่เลย
วันธรรมดานี่ไม่ต้องคิดที่ว่าจะได้ตังค์เข้าบ้านเลย เสาร์อาทิตย์นี้ก็เหมือนเอาเอาดวงมาวัดเอา
นั่นคือหนึ่งเสียงสะท้อนของคนในพื้นที่นะคะ แล้วคุณผู้ชมในโลกออนไลน์เขามองสถานการณ์ประมงในสมุทรสาครอย่างไร ชวนไปดูกันค่ะ จากสถานการณ์ปัญหาเรามีสามฉากทัศน์ อนาคตสาครบุรี เมืองประมงของคนสมุทรสาคร อยากชวนคุณผู้ชมทางบ้าน ร่วมโหวตไปด้วยกันค่ะ ฉากทัศน์ที่หนึ่ง เมืองประมงคุณภาพ มาตรฐานสู้ตลาดโลก การทำประมงอยู่ภายใต้กฎระเบียบธุรกิจในห่วงโซ่อุตสาหกรรมประมง พัฒนาทั้งคุณภาพและประสิทธิภาพ ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต รัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อไม่ให้เกิดการลักลอบทำผิดกฎหมาย แรงงานได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ และเกิดการใช้ทรัพยากรจากท้องทะเลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืน ยกระดับสินค้าประมงไทยสู่การยอมรับในระดับสากล ส่งเสริมกลไกตลาดให้เป็นธรรมตลอดทั้งห่วงโซ่ ทั้งการผลิต แรงงาน ประมง แพปลา ผู้ประกอบการ และโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ มีนโยบายสนับสนุนการเงินให้กลุ่มเรือประมงเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ รองรับความผันผวนของราคาน้ำมัน และต้องปฏิบัติตามมาตรฐานที่รัฐกำหนด เพื่อรักษาสถานภาพการส่งออกสินค้าสัตว์น้ำระดับโลก แต่มาตรการที่เน้นการป้องปรามเป็นหลัก อาจจะส่งผลกระทบให้ธุรกิจประมงและประมงพื้นบ้านสายป่านสั้น ต้องเลิกกิจการ ฉากทัศน์ที่สอง เมืองประมงครบวงจร ฮับอาหารทะเลพร้อมส่ง อุตสาหกรรมประมงสมุทรสาครคงจุดแข็งประมงครบวงจร การจับสัตว์น้ำยังอยู่ในรูปแบบที่เป็นมาระหว่างที่รอท้องทะเลฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ เอกชนเข้ามามีบทบาทนำใช้ทรัพยากรจากทะเลให้เกิดมูลค่าสูงสุด ผ่านการเพิ่มศักยภาพทั้งการแปรรูป การบริหารจัดการและการขนส่ง โดยนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการ demand และ supply ให้มีประสิทธิภาพ เดินหน้าธุรกิจสู่การเป็นตลาดกลาง รับสินค้าจากจังหวัดชายทะเลอื่นๆ มาบริหารจัดการเพื่อกระจายต่อ มุ่งเป็นผู้นำการค้าและศูนย์กลางกระจายสินค้าสัตว์น้ำที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ รัฐส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพสินค้าประมงและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง โดยการสนับสนุนความรู้ ส่งเสริมตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ พัฒนาระบบโลจิสติกส์ ความเสี่ยงคือต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงทั้งในด้านราคาและคุณภาพ จากสินค้าอาหารทะเลแช่แข็ง รวมไปถึงธุรกิจห้องเย็นจากต่างประเทศ ซึ่งเข้ามาตีตลาดโดยเฉพาะร้านอาหารทะเล และแหล่งจำหน่ายรายย่อย ฉากทัศน์ที่สาม เมืองประมงคู่วิถี อาหารทะเลดี สิ่งแวดล้อมดี ผู้ประกอบการและกลุ่มประมงในสมุทรสาครผนึกกำลัง ยกระดับทั้งมูลค่าและคุณค่าของสินค้าประมง ดูแลคุณภาพชีวิตแรงงานและพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่สอดคล้องกับศักยภาพสัตว์น้ำในอ่าวไทย ร่วมกันดูแลรักษาระบบนิเวศ ปรับเปลี่ยนวิถีเพื่อร่วมกันฟื้นฟูทะเล ดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการทำประมง รัฐส่งเสริมเพิ่มรายได้ อาทิเช่นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล และการผลิตที่เกี่ยวเนื่อง ชาวประมงที่สมัครใจเปลี่ยนผ่านการผลิต จากการจับสัตว์น้ำไปสู่การเพาะเลี้ยง ได้รับการสนับสนุนความรู้และเงินทุนจากภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ มีรัฐและเอกชนร่วมกันเปลี่ยนผ่านพัฒนาอุตสาหกรรมประมง ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยอาศัยทุนทางสังคมวัฒนธรรม สร้างนวัตกรรมในธุรกิจประมงและธุรกิจอาหารทะเล ที่ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์ร่วมกัน แต่ฉากทัศน์นี้อาจต้องใช้เวลาและงบประมาณเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่าน และจำเป็นต้องผลักดันในเชิงนโยบายสาธารณะ โดยจับมือร่วมกับภาคประชาชน ภาคธุรกิจของจังหวัดในพื้นที่อ่าวตัวกอ นี่คือผลโหวตฉากทัศน์ในรอบแรกค่ะ อันดับที่หนึ่งคือฉากทัศน์ที่สาม มีคนกดโหวต แปดสิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองเป็นฉากทัศน์ที่สองนะคะ มีคนกดโหวต สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายฉากทัศน์ที่หนึ่ง มีคนกดโหวต หกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจถึงปมปัญหาของประมงสมุทรสาครจากชุดข้อมูลนี้พร้อมๆกันค่ะ
สาครบุรี คือชื่อเดิมของเมืองสมุทรสาคร ก่อนเปลี่ยนสถานะเป็นจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งชูคำขวัญ เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ และได้ชื่อว่าเป็นตลาดซื้อขายอาหารทะเลแหล่งใหญ่ราคาไม่แพง ที่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง สามสิบ กิโลเมตร ศักยภาพเมืองประมงสอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศที่มีทิศใต้ติดกับทะเลอ่าวไทย พื้นที่ชายฝั่งทะเลยาว สี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร และมีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านตอนกลาง อีกทั้งยังมีคลองกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาย ทำให้ผู้คนที่นี่มีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับการทำประมงทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย และประมงทะเลมายาวนาน รวมถึงเกิดธุรกิจต่อเนื่องจากการทำประมงทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่แหล่งน้ำกร่อยรวม ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีชาวประมงพื้นบ้านประมาณ ห้าร้อย ราย ส่วนใหญ่ทำประมงอวนลอย เรือช้อนเคย เรือจับหอย เป็นต้น มีเรือประมงพาณิชย์ที่จดทะเบียนกับจังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ ผลผลิตจากการทำประมงประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด ตันต่อปี ผลผลิตจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ ตันต่อปี ส่วนมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมสินค้าประมงจังหวัดสมุทรสาคร ราว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ผลผลิตจากการประมงทะเลส่วนใหญ่ได้รับจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งอ่าวไทย ทะเลอันดามัน และมหาสมุทรอินเดีย รวมทั้งทะเลด้านประเทศเวียดนาม ส่งผลให้จังหวัดสมุทรสาครเป็นแหล่งธุรกิจการประมงขนาดใหญ่ครบวงจร โดยเป็นหนึ่งในสี่สะพานปลาของประเทศไทย ที่มีปริมาณการขายอาหารทะเลมากที่สุด อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์อาหารทะเล โดยมีตลาดขนาดใหญ่ ได้แก่ตลาดทะเลไทย ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายและศูนย์กระจายสินค้าสัตว์น้ำทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร และตลาดมหาชัย ในส่วนของอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมุทรสาครมีธุรกิจประมงและแปรรูปอาหารทะเลมากที่สุดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นธุรกิจห้องเย็น เจ็ดสิบสี่ ราย ธุรกิจอาหารทะเลกระป๋อง ยี่สิบเก้า ราย และอื่นๆ ห้าสิบแปด ราย และสัตว์น้ำทั้งหมดที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปจำนวน สองจุดสอง ล้านตัน ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำมาแปรรูปที่สมุทรสาคร โดยมีผลิตภัณฑ์หลักๆ เช่น กุ้งกระป๋อง และทูน่ากระป๋อง ซึ่งเป็นสินค้าไทยที่สามารถตีตลาดไปทั่วโลก ส่วนการส่งออกสินค้าในห่วงโซ่ประมงที่สำคัญของไทยมีอยู่ สอง กลุ่ม คือสินค้าประมงร้อยละ ยี่สิบเก้า ส่วนอีกร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด คืออาหารทะเลแปรรูป หลังจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้การค้าขายและการส่งออกได้รับผลกระทบอย่างยากจะหลีกเลี่ยง ถึงวันนี้ประมงสมุทรสาครกำลังเจอกับสถานการณ์เรือจอดตาย ล่าสุด นายกสมาคมประมงสมุทรสาครให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชนว่า ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเรือเหลืออยู่ สี่ร้อย ลำ หยุดวิ่งไปแล้วประมาณร้อยละ ห้าสิบ เนื่องจากสู้กับต้นทุนไม่ไหว และมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ ปัญหาที่ประมงต้องรับมือ เรือต้องพักเพราะน้ำมันแพง จากที่รัฐบาลปล่อยให้ราคาน้ำมันดีเซลลอยตัว กลายเป็นต้นทุนที่ทำให้ผู้ประกอบการเรือประมงต้องแบกรับภาระ ขณะที่ราคาขายเท่าเดิม จนบางรายจ่ายต่อไม่ไหว จนล้มเลิกกิจการและจอดเรือประมงทิ้ง แรงงานหายาก จังหวัดสมุทรสาครมีแรงงานข้ามชาติมากเป็นอันดับสองของประเทศ รองจากกรุงเทพ โดยมาจากประเทศเมียนมา ลาว และกัมพูชา ซึ่งต้องมีมาตรการเข้มข้นในการคุ้มครองการใช้แรงงานในเรือประมง การป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ และการใช้แรงงานผิดกฎหมาย การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้แรงงานทยอยกลับบ้านเกิด และพบว่าบางส่วนเปลี่ยนจากทำงานบนเรือประมงหันไปทำงานในโรงงานแทน กฎหมายควบคุมหนัก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยได้รับใบเหลืองจากคณะกรรมาธิการยุโรป เนื่องจากธุรกิจประมงไทยเข้าข่ายการทำผิด ไอ ยู ยู Fishing ทุกประเด็น คือไทยมีการจับสัตว์ทะเลในน่านน้ำประเทศอื่น ไม่มีการรายงานจำนวนสัตว์ทะเลที่จับได้ หรือรายงานข้อมูลเท็จ ใช้เรือประมงไม่ได้ขึ้นทะเบียนทำประมง ใช้เครื่องมือจับสัตว์ทะเลที่ผิดกฎหมาย ส่งผลให้ไทยต้องมีการออกกฎหมายเพื่อแก้ไขการทำประมงผิดกฎหมายเรื่อยมา การขึ้นทะเบียนคือการเริ่มควบคุมครั้งแรก ซึ่งส่งผลให้ภาคประมงในไทยเริ่มมีการหดตัวลง กระทบต่อการส่งออกสินค้าประมงลดลงเรื่อยๆ จนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหลือ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาทต่อปี ยอดการส่งออกหายไปราว สามหมื่น ล้านบาท แม้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยจะได้รับการปลดล็อกจากใบเหลืองมาเป็นใบเขียว แต่ภาครัฐยังคงบังคับใช้กฎหมายและระเบียบอย่างต่อเนื่อง ทรัพยากรหดหาย การทำประมงของประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะแหล่งประมงมีความเสื่อมโทรม และมีการทำประมงเกินศักยภาพการผลิตของธรรมชาติ จึงต้องฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ รวมทั้งมีการบังคับใช้มาตรการด้านการบริหารจัดการประมงอย่างเคร่งครัด เพื่อคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติ สัตว์น้ำนำเข้ามาตีตลาด มีการนำเข้าสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายในราคาถูกกว่าที่ผลิตในประเทศ ข้อมูลจากกรมประมงพบว่านำเข้าสัตว์น้ำประเภทปลาทูน่าท้องแถบ ปลาทูน่าครีบเหลือง และปลาโอไลมาขายในไทย เหล่านี้คือสถานการณ์ที่ท้าทายธุรกิจประมง ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำของสมุทรสาคร ซึ่งต้องเผชิญหน้าไปด้วยกัน
ได้รู้ข้อมูลของประมงสมุทรสาครกันไปแล้ว เพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบัน อนาคต และแนวคิดของผู้คนที่นี่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ สี่ ท่านมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ สถานการณ์วันนี้ถ้าถ้าเราดูจากคำขวัญจังหวัดเมืองประมงดงโรงงานใช่ไหมคะ ไต่ปังคะ เมืองประมงวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เรือประมงเราอาจจะไม่มีครับ ทุกวันนี้ที่ที่ทำประมงกันอยู่เนี่ย มันไม่คุ้มกับต้นทุนที่ที่จะทำแล้ว
กระทบอะไรบ้างบนฝั่งคะ เอาเอาธุรกิจทางนี้ก่อนค่ะ ตลาดปลานะคะ
ถ้าเรือประมงลากน้อยลง สินค้าที่มาขายที่ตลาดในไทยเราก็น้อยลง รายได้ก็ลดลง แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยยังคงเหมือนเดิม
อะไรจ่ายมากที่สุดวันนี้
ก็เรื่องของค่าแรงการที่ต้องมีเครดิตให้กับลูกค้า ซึ่งแพปลาต้องแบกรับไว้
พี่อั๋นทำทั้งแปรรูป ทำทั้งร้านอาหารกระทบอะไรบ้าง
ในกระบวนการของร้านอาหาร กระทบตั้งแต่การหาวัตถุดิบที่ยากขึ้น การหาคุณภาพที่ตรงตามที่เราเอานำไปใช้เนี่ยค่อนข้างยากคนมันแย่งซื้อกันมากขึ้น แล้วก็ปลาก็น้อยลง ยิ่งกระบวนการของโรงงานเลยเป็นไปยากกับที่เราจะจบเป็นวอลลุ่มเพื่อจะให้คนงานครบลูปซึ่งมันมันกระทบเยอะมากล่าสุดก็คือ ไอ ยู ยู ที่ผลกระทบเราทำงานแกะกุ้ง แล้วก็ต้องทุบโรงงานทิ้ง เปลี่ยนรูปทุกอย่างให้มัน เขาเรียกอยู่ได้ในสภาวะที่มันเกิดวิกฤต
อยากถามไต่ปังก่อนเอาเรื่อง ไอ ยู ยู ก่อน เจออะไรบ้างกับเรือประมงคะจาก ไอ ยู ยู เนี่ยค่ะ
หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐประกาศใช้กฎหมายเข้มต้องมีทุกอย่าง วันนั้นเรือเราจอดไป สามพันแปดร้อยสามสิบห้า ลำ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมประมงนะครับ
อืม
เพราะเรือส่วนมากบางลำขาดแรงงาน เพราะแรงงานคนหนึ่งฝ่าจะทำถูกกฎหมายแล้วถูกต้องที่จะออกได้ ค่าใช้จ่ายสูงมาก ปัญหาใหญ่คือราคาน้ำมัน เรือประมงส่วนมากทุกวันนี้ประสบภาวะขาดทุน
อืม
แต่ทำไมยังต้องทำกันอยู่ เพราะว่าถ้าเรือเราหยุดเราจะหาคนงานมาลงเรือไม่ได้แล้ว
ค่ะขั้นต่ำเนี่ยส่วนใหญ่เลี้ยงลูกเรือสักกี่คนกี่ชีวิตคะ
ถ้าเป็นเรืออวนล้อมจับเนี่ยก็จะใช้แรงงานประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ คนครับ
ธุรกิจแช่แข็งนะคะแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยเลี้ยงลูกน้องไว้สักกี่ชีวิตคะ
ครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบ
ตลาดปลาแล้วคะพี่คะตลาดทะเลไทยเนี่ยค่ะ
ตลาด ตลาดทะเลไทยเนี่ยแบ่งเป็นแพปลาประมาณห้าสิบแพแต่ละแพเนี่ยก็มีคนงานก็ต้องถึงสามสิบคน
โอ้ไม่น้อย
ครับ
ยังไงบ้างคะหอการค้าจังหวัดคะ
ตอนนี้มันก็กระทบทั้งหมดนะฮะสมุทรสาครนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะมีโรงงานแปรรูปหมื่นเศษเศษโรงงาน เพราะฉะนั้นทุกโรงงานก็จะเจอปัญหาเหมือนกันหมดก็คือขาดแคลนวัตถุดิบ ส่วนหนึ่งเรือประมงไม่จับปลาหรืออะไรเนี้ยมันก็ทำให้วัตถุดิบนะหายไปสินค้าอาหารทะเลนำเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทดแทนส่วนหนึ่งที่เรือประมงเราเลิกไปบ้างจับไม่ได้ออกไม่ได้
พี่จุมคะกลับมาถามทางพี่จุมบ้างในฐานะเป็นคนกลางน้ำทั้งพี่จุมแล้วก็พี่อั๋นนะคะจุดตัดของธุรกิจของทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ช่วงปีอะไรคะ
ประมาณปีห้าเก้าเนี่ยครับตั้งแต่กฎหมายออกมาเนี่ยมันก็จะหายไปเยอะพอมาถึงปีหกสามเริ่มโควิดเนี่ยขายกันไม่ได้มันก็กระทบมาถึงเราด้วยราคาปลาก็ถดถอยลง
ค่ะพี่อั๋นล่ะคะ
วันนี้ต้นทุนของปลาไทยอ่ะมันเป็นปลาที่เราจับไปทางปริมาณไม่ได้จับในเชิงคุณภาพผมต้องการซื้อต้นทุนที่สูงแต่ได้คุณค่าที่มีความแตกต่างกันถ้ามีเรือที่มีคุณภาพจับคัดแยกมามันก็ต่ำกว่าในราคาที่นำเข้าในของสด
ในฐานะคนออกเลจริงๆวันนี้ทรัพยากรในอ่าวตัวกอเป็นยังไงบ้างคะ
มันน้อยลงจริงครับ กรมประมงบอกว่าทรัพยากรน้อยลงเราจับมากเกินไป อันนี้คือสิ่งที่รัฐคิด แต่คุณไม่ได้คิดเลยว่าทรัพยากรมันน้อยลงเพราะมลพิษมันเยอะ กรกฎาสิงหาตุลามาปิดตรงอ่าวตัวกอ แต่พอตุลาเสร็จแล้วเนี่ยพอน้ำเสียลงพอดี น้ำเสียมาฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ถ้าดูในสายพานดูเหมือนว่าเรือประมงกับทางตลาดปลาใกล้ชิดกันขนาดไหนเห็นว่าตอนนี้เนี่ยต้องให้สินเชื่อกับเรือประมงพาณิชย์แล้วเหรอคะ
เรื่องของเวลาเรือลงน้ำมันเนี่ยนะครับก็เรือก็ติดต่อกับทางปั๊มเองทีนี้ถ้าเรือจะลงน้ำมันทีเนี่ยต้องให้แพปลาเป็นคนรับผิดชอบ เราต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อน
เดี๋ยวนะ ในภาพคนอื่นเขาบอกว่าคนเป็นเจ้าของเรือประมงพาณิชย์ต้องรวยนะ
จริงๆเลยนะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ตอนนี้รัฐเขาไปชดเชยน้ำมันบนฝั่งซึ่งน้ำมันทะเลกับบนฝั่งมันก็เลยใกล้เคียงกันพอเวลาเรือเราเข้ามาเราต้องลงน้ำมันเลยของยังไม่ได้ขายก็ต้องไปยืมตังแพ
ค่ะ อืม
เพื่อมาจ่ายค่าน้ำมันไปก่อน
ส่วนใหญ่เติมเวลาออกไปเนี่ยค่ะ ยอดเงินสักเท่าไหร่คะ
เอาไปเที่ยวหนึ่งก็ใช้น้ำมันประมาณ แปดพัน ลิตรก็ประมาณใกล้ๆ สามแสน
เราเป็นแหล่งอุตสาหกรรมประมงครบวงจร วันนี้ยังมีโอกาสในมุมของทั้งสี่ท่านไหมคะ
ตอนนี้ก็ดูกันเรื่องของน้ำมันอย่างเดียวแล้วครับ แต่ผมมองว่าในอนาคตน้ำมันถูกลง ผมว่าเรายังไปกันได้ครับ
พี่อั๋นล่ะคะ
คิดว่าทิศทางมันก็ลำบากนิดนึง ใช้การออกหาปลาแล้วจับปลาแล้วได้สิ่งที่เดิมๆคงเป็นไปยาก เพราะฉะนั้นเราคงจะขับเคลื่อนไปทิศทางในเรื่องของความท่องเที่ยว แล้วก็เอาปลาที่มีอยู่มาทำอาหารแล้วก็เล่าเรื่องในอดีต
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะไต่ปัง
ต้องมีความหวังและความฝันเสมอ ถ้ารัฐเห็นใจแล้วแก้กฎหมายบางอย่างมันทำให้ชาวประมงส่วนหนึ่งเดินต่อไปได้
ทางหอการค้าล่ะคะ
อันดับแรกเลยนะฮะที่ผมมองเนี่ยยังไงชาวประมงก็ต้องอยู่กับรัฐคู่กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นรัฐจะมีวิธีการทำยังไงเนี่ยให้พวกเขาเนี่ยอยู่ได้ โดยไม่ขาดทุนนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะฮะสินค้าที่เขาจับมาเนี่ยจับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นพรีเมียมก็คือเป็นๆเรามีสปีดโบ๊ทลำใหญ่ๆที่จะวิ่งออกไป แล้วเราก็ใช้โดรนเนี่ยสามารถที่จะไปรับปลาจากเฮียจากเฮียจากเฮียแล้วเราก็สปีดโบ๊ทวิ่งเข้ามา ปลาก็เป็นปูก็เป็น
อืม
ปูเนี่ยที่ตายแล้วเนี่ยโลหนึ่ง กิโลกรัมหนึ่งสองร้อยถึงสามร้อยบาท เรามาขายปูเป็นนี่มากกว่าเท่าตัวนะฮะ
ค่ะ ฟังฟังแบบเมื่อสักครู่นี้พี่จุมเป็นไงบ้างคะ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ดีเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการของพรีเมียมเนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะ และกล้าสู้ราคาเนี่ยอย่างครับอย่างของพี่อั๋นเนี่ยเขาก็รับ
อันนี้คือ
สินค้าได้ในราคาสูง
เอาคุณภาพเลยของพี่อั๋นเนี่ย
อ่าเน้นเป็นคุณภาพเลยครับขอให้ได้ของของสด
เป็นคนไทยไหมคะพี่จุม
คนไทยก็มีครับ แล้วก็ต่างชาติก็เยอะ
ถ้าเราจะทำความพรีเมียมเหล่านั้นได้เนี่ยค่ะ การจับระยะสั้นมันสำคัญมาก หมายถึงว่าไม่ต้องออกเรือไปไกลอะค่ะ จับในพิกัดที่มันใกล้ๆฝั่ง
ถ้าสมมติว่าเป็นของเป็นจะอยู่จับสั้นหรือจับยาวเราไม่ซีเรียสให้ มีวิธีการจัดการในเรือ จับสิบวันบางทีเราอยู่ในบ่อได้เป็นเดือนยังอยู่ได้ เชื่อได้ว่าประมงไทยเก่งมากในการปรับตัวและประมงไทยมีฝีไม้ลายมือในการทำ
หลังจากได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมกันไปแล้ว อยากชวนคุณผู้ชมร่วมกันโหวตอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมอยากให้ฉากทัศน์ไหนเกิดขึ้นจริงๆสำหรับสาครบุรี สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ และสำหรับผลโหวตในรอบที่สองจากวงนี้ อันดับที่หนึ่ง ฉากทัศน์ที่สาม มีคนกดโหวต แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับที่สอง ฉากทัศน์ที่สองค่ะ มีคนกดโหวตไป แปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่สาม ฉากทัศน์ที่หนึ่ง มีคนกดโหวตเหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
แม่สองรอบเลือกเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ยังไงบ้างแม่เล่า
ทีแรกยังยังไม่เข้าใจนิดนึง แต่พอครั้งที่สองดูแล้วเข้าใจก็เลยเลือก เลือกความยั่งยืน เพราะว่าเราเราเชื่อมั่นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาพยายามพัฒนาบ้านเมืองเขาเนี่ยให้กลับมาสู่วิถีธรรมชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นธรรมชาติเขาต้องพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
สวัสดีครับ เอ่อเป็นแพปลาครับ แล้วก็ชมรมผู้ขายปลา
ค่ะ เลือกฉากทัศน์สองรอบเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยมันมีความลังเลระหว่างสองกับสามฉากทัศน์ที่สามเนี่ยมันต้องการความยั่งยืน ต้องการเวลาเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องการการบูรณาการจากทุกภาคส่วน ผมเชื่อว่าเอกชนเนี่ยทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าฝั่งที่ร่วมกับเราเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาสามารถทำได้เร็ว หรือว่าเขาสนับสนุน ผมว่าฉากทัศน์ที่สามก็ทำได้ไม่ยาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกสักท่านหนึ่งได้ไหมคะ แม่คะ สวัสดีค่ะ เปลี่ยนใจไหมคะสองรอบไม่เปลี่ยนใจ
ที่สามไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช่ อันที่สามเลยค่ะ ก็อย่างที่พวกลุงลุงพี่ๆเขาบอกมันยั่งยืน แต่ถือว่าไกลไหมอนาคตมันยังอีกไกล เพราะว่าก็
ปรับได้หมด
ทำประมงเหมือนกัน เมื่อก่อนอยู่อยู่โรงอวนมากกว่าบ้านนะเมื่อก่อนนี้มีเรือประมงเยอะแยะ แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านมากกว่า พอเขาจับไม่ได้ เราก็ต้องอยู่บ้าน ไม่มีใครจ้าง ไม่มีเงินมาจ้าง ก็คือต้องไปซื้อประมงซื้อเรือเล็กมาออก เพราะว่าปีหนึ่งออกได้ทุกวันแหละ แต่คือจะได้หรือไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะว่าก็เห็นอยู่ว่าทรัพยากรเป็นอย่างนี้ และน้ำเสียมากคือ ถ้าวันไหนออกไปน้ำเสีย คือขาดทุนแน่นอน
แปลว่าเป็นโจทย์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่ทรัพยากรต้องมาก่อน
อ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะทั้งสามฉากทัศน์ที่เราได้คุยกันในวันนี้ล้วนแล้วมีความคิดเห็นที่น่าสนใจค่ะแต่ถ้าจะให้เกิดขึ้นได้จริงๆจำเป็นต้องอาศัยการผลักดันจากคนในพื้นที่รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเองมีส่วนร่วมกับรายการของเราผ่านการโหวตเลือกฉากทัศน์เลือกภาพอนาคตของสาครบุรีได้ในเว็บไซต์ เดอะซิติเซน ดอท พลัส หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะส่วนท่านไหนอยากรับฟังเสวนาเต็มๆย้อนหลังติดตามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook ไทย พี บี เอส และนักข่าวพลเมืองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาฟังเสียงประเทศไทยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ